ที่ผมยืนอยู่นี่คือวัดหินตัดครับ เป็นแหล่ง วัตถุดิบ การตัดหินเพื่อไปสร้างเขาสันนิษฐานว่า ปราสาทพนมรุ้ง กับปราสาทเมืองต่ำใช้หินจากที่นี่ฮะ จากที่นี่ไปปราสาทพนมรุ้งก็37 กิโลเหมือนกันการลำเลียงคิดดูเอาว่าจะยากขนาดไหน นะฮะของ คนโบราณ นี่ก็คือการพยายามตัดหิน แยกหินเขา หินเนี่ย ต้องใช้อะไรเจาะสมัยก่อนสิ่ว บ้านเราสมัยผมเรียกสิ่วเนาะ แต่ไม่รู้ว่าสมัยก่อนเขาเรียกอะไรดูครับ ดูความพยายามของเขา เนี่ยเครื่องมือไม่ทันสมัยกว่าจะได้หินแต่ละก้อน ก้อนก็ใหญ่ กว่าจะหามไปได้เพื่อไปทำ ปราสาทให้เราได้ชมทุกวันนี้เขายากลำบากขนาดไหน นี่ก็พยายาม ตัดรอยหิน แล้วก็มีคน มาเขียนคำว่าเย็นดีหรืออะไรประมาณนี้แหละยินดีหรืออะไรประมาณนี้ ตามหลังนี่ก็คือ ร่องรอยการเจาะสกัด เอาหินของสมัยก่อนนะครับอันนี้มีการตัดไปแล้ว เนี่ยบางก้อนที่วางนี้ก็มีการตัดไปแล้ว เพื่อนำหินไปสร้างปราสาท แหล่งหินตัดก็คงมีไปอีกเยอะอยู่ครับ จนเข้ามา สวนยางของชาวบ้านนะ ก็ยังมีร่องรอยการตัดหิน ของคนโบราณเพื่อจะนำไปสร้างปราสาทนะครับ อยู่ภายในบริเวณวัดหินตัดนี้เอง ก็ ที่มาของวัตถุดิบ ที่นำไปสร้าง ปราสาท นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปถึง จุดนั้นอีกนิดหนึ่งแล้วก็จะกลับนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแหล่ง ผลิตถลุงหิน เพื่อนำหินทรายที่เราเห็น เพื่อนำไปสร้างปราสาท ขอมแบบโบราณร่องรอยการ สกัดหิน ทั้งสกัดแล้วทั้งเอาไปไม่ได้ก็ยังเห็น วางกันเป็นทิวแถวอยู่ครับ ที่วัดหินตัดแห่งนี้ที่อำเภอบ้านกวดนะครับตรงนี้ ก็เป็นบริเวณกว้างอะ ถ้าเป็นสมัยใหม่ก็คงเป็น โรงงานอุตสาหกรรม ของการถลุงวัตถุดิบเพื่อไป สร้าง ปราสาท เดินไปก็คงมากไม่มีที่สุดก็จะขอเดินแค่ที่เขาทำไว้นี้ครับ ก็มีร่องรอยการ ถลุงเอาหินสกัดเอาหินนะครับ นี่ครับ เพื่อนำไปสร้างปราสาท ร่องรอยการขุดเจาะเอาหินครับดูความพยายามของคนโบราณ ที่จะสกัดเอาหินเพื่อสร้างปราสาท ของโบราณที่เราตามดูทุกวันนี้แหละ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของแหล่ง วัตถุดิบที่นำเอาไปทำเสาคานหลังคา ของปราสาทครับ ของสมัยก่อน ก็เป็น แหล่งรวมของหิน ก้อนใหญ่ๆขนาดนี้ ความพยายามของคนโบราณ ก็พยายามที่จะสกัดครับ เพื่อ เอาไปสร้างปราสาทเนี่ยร่องรอยที่เห็นนี่ใช่เลยครับ แล้วก็อย่างเงี้ย สกัดออกไปแล้วเป็นแผ่นนะ นี่ครับ ความพยายามในการสร้าง ปราสาทขอมให้เราดูทุกวันนี้ ยิ่งใหญ่ขนาดไหน กับความมานะความอดทนของคนสมัยก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นหลุมธรรมชาตินะครับ เขาบอกว่าหลุมล้านปี <laughs> แต่เขาก็เรียกไปตามนั้นแหละ ผมก็ไม่แน่หลุมแบบนี้ อาจจะมีคนเสียชีวิตใส่แล้วด้วยก็ได้ ครับ ครับ ก็เป็นหลุม จากเกิดธรรมชาตินะ นี่ก็เป็นหิน ที่เขาตัดออกมา ครับ เป็นการพยายามนำ หินจากภูเขาเพื่อลงไป สร้างปราสาทนะ หินบางส่วนก็ตัดออกมาได้แล้วด้วยครับเนี่ย แต่ไม่ได้มาตรฐานหรือไม่ได้ลำเลียงลงไปไม่แน่ใจ เพื่อนำไปสร้างปราสาท ให้ดูหินก้อนนี้เกิดจากธรรมชาติหรือฝีมือมนุษย์ โบราณ เป็นหินที่โดนตัดออกมาหรือหินธรรมชาติ เพราะที่นี่คือแหล่ง ผลิตหินเพื่อนำไปสร้างปราสาท ขอมแบบโบราณครับ นี่ครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หินนี้ก็ก้อนใหญ่พอสมควร นี่ครับ มีการสกัดเอาหิน เนี่ยสกัดไปได้แล้วด้วยบางส่วน ข้างบนก็เหลือร่องรอยการสกัดเนี่ย หินสกัดไปได้แล้วด้วย ก้อนนี้แตกออกมาก็น่าจะเป็นส่วนประกอบของหินก้อนนี้ด้วยฮะ การตัดเอาหินเพื่อจะไปสร้างปราสาท ฮะ เขาสร้างอีหยัง เขาใช้อะไรตัดล่ะพี่น้อง มาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้ ร่องรอยการพยายามที่จะสกัดเอาหิน เพื่อจะเอาหินก้อนใหญ่ก้อนเล็กก้อนน้อย เพื่อไปสร้างปราสาทขอมครับ เห็นหินก้อนนั้นไหมครับ ร่องรอยการเจาะเป็นรูปยาวเป็นแผ่น นั่นก็หมายความว่าจะเจาะเอาหินได้หลายก้อนนะ เพื่อจะกลับไปนำไปสร้างปราสาทเนี่ย เข้าวัดต้องทำบุญครับ ทำน้อยทำมากแล้วแต่จิตศรัทธา